ดีลของกรวิช ทะสานะครับ จริงๆแล้วเจฟยูไนเต็ดเขาสนใจมาสักพัก ดีลเกิดมาได้ยังไงครับพี่
ก็เนื่องจากว่ามีเอเจนต์ญี่ปุ่นนะครับได้ติดตามดูฟอร์มเขาแล้วก็อยาก
อืม
เห็นกระแสของทางเมืองทองที่ได้ส่งนักเตะหลายคนออกไปทางนู้น
อืม
ก็เลยได้ถามมาว่ามี นักเตะในสไตล์อย่างนี้เล่นแบบอย่างนี้เหมือนพวกพี่มุ้ยในตำแหน่งกองหน้าตรงนี้มีใครบ้างไหมที่คิดว่าในทีมที่คิดว่าเป็นตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ดูแล้วว่าน้องซันหรือกรวิทยาสาเนี่ยก็เป็นนักเตะที่
อืม อืม
ตั้งแต่มาเข้าแคมป์ฝึกตัวเก็บฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วเนี่ยก็สามารถสร้างผลงานได้ดีและมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับ
อืม
จะเห็นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วให้เราปล่อยให้ยืมไปที่อุบล UMT จนไปถึงทีมชาติ 19 ปีจนไปถึง U21 ที่เรียกตัวไปติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งทั้งที่น้องเพิ่งอายุ 18 ก็จะเห็นได้ว่า
อืม
น้องก็สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและสามารถทำผลงานได้ดีรวมถึงการเข้ามาที่ชุดใหญ่เนี่ยก็มีผลงานได้ดีตรงนั้นก็เลยเป็น สาเหตุที่ทางทีมเจฟยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้มีจดหมายเชิญเข้ามาว่าอยากให้น้องเข้าไปเข้าแคมป์กับทีมชุดใหญ่ของเจฟยูไนเต็ดที่โอกินาวาแคมป์ซึ่งก็จะเป็นที่รู้กันว่าที่โอกินาวาเนี่ยจะเป็นแคมป์สำหรับ ทีมชุดใหญ่ของแต่ละทีมเป็นการเก็บตัวตรงนั้นของเขาครับ
ครับ มันจะเหมือนเป็นการแบบงานหนักของกรวิชไหมฮะเพราะว่าไปแบบ alone ไปคนเดียวแล้วต้องไปเจอแบบชุดใหญ่เลย
หนักครับ หนักครับถามว่าน้องหนักมากไหมก็ต้องหนักมากเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าในระดับของฟุตบอลของทาง
อืม
ญี่ปุ่นของเราเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ ผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ของน้องเขาว่าในการที่น้องเข้าไปถึงตรงนู้นในจุดตรงนู้นแล้วเนี่ย
อืม อืม
เขาจะได้เห็นอะไรหลายอย่างเพื่อที่สามารถจะพัฒนากลับมาได้เราต้องมองในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของนักเตะการพัฒนาของวงการฟุตบอลไทยด้วย
อืม อืม
เราเห็นได้ว่านักเตะ 3-4 คนที่ไปเล่นอยู่ ที่นู่น
อืม
นะครับที่ญี่ปุ่น3คนเนี่ยแต่ละคนกลับมาเนี่ยจะเห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่
อืม
เราทำมาถึงตอนนี้เลยเนี่ยนักเตะที่เข้าไปสู่ในระบบอาชีพผมมองว่าถ้ายิ่งอายุยิ่งน้อยจะยิ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์และรู้ระดับตัวเองมากขึ้นสิ่งที่น้องได้แน่คือความมืออาชีพจากตรงนู้นสิ่งที่น้องได้อย่างที่สองก็คือความแข็งแกร่ง
อืม
สิ่งที่สามที่น้องจะได้รับคือ ระดับความสามารถของตัวเองห่างตรงไหน
อืม อืม
จะได้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตถ้าน้องมีจุดมุ่งหมายในชีวิตตรงนั้นที่น้องจะไปถึงตรงนั้นได้จะทำให้เห็นถึงความ ห่างและการพัฒนาตัวเองและความที่จะต้องประเมินและ อดทนกับการฝึกซ้อมและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะถึงจุดนั้นได้
ครับจริงๆแล้วมันก็คงไม่ใช่แค่กรวิช ทะสาอย่างเดียวเพราะว่าหลายคนที่อยู่ในสโมสรเมืองทองคือเขาเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าเมืองทองกล้าปล่อยนักเตะหลายต่อหลายคนไปค้าแข้งเจลีกก็ทำให้เมืองทองเป็นเวทีที่เจลีกมองตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนั่นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าโดยนโยบายของทางผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ยังมองถึงวงการฟุตบอลที่มันจะต้องไปเพราะฉะนั้นว่าก่อนที่เราจะไปถึงยุโรปได้เนี่ย เราอาจจะดูทางพรีเมียร์ลีกดูทางบอลลาลีกาดูบอลหลายๆลีกก่อนที่เราจะไปถึงตรงนู้นได้เนี่ยเราต้องผ่านที่ เจลีกซะก่อน เจลีกเคลีกคือเวทีแรกที่เราต้องผ่านให้ได้ซะก่อนถ้าเราจะก่อนที่เราจะก้าวไปถึงจุดนั้นถ้านักเตะของเราส่วนใหญ่ยังไม่สามารถที่จะก้าวไปถึงจุดนี้ได้ผมเชื่อว่าเรายังไปถึงตรงนู้นไม่ได้เพราะนั้นนี่ก็เป็นจุดมุ่งหมายแรกที่จะทำให้นักเตะเราพัฒนาศักยภาพและยกระดับของตัวเราขึ้น
ครับส่วนตัวของฝ่ายบริหารเองอย่างพี่การเองก็เอาใจช่วยซันใช่ไหมฮะหวังว่า10วันเขาจะทำได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็เอาใจช่วยครับแต่ถามว่าจะ คาดหวังขนาดว่าน้องเข้าไปแล้วจะทำผลงานได้ดีเลยไหมผมคิดว่า แต่ละคนก็ต้องมีประสบการณ์ที่ทั้งดีและไม่ดีถ้าดีขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะทำอะไรขึ้นมาได้บ้างแต่สำหรับผมเนี่ย10 วันแรกเนี่ย คือความท้าทายของน้องเขาความท้าทายใหม่ๆการประสบการณ์เปิดประสบการณ์ให้เขาแล้วที่สำคัญที่สุด เปิดเวทีให้กับเด็กในรุ่นอายุ 18-19 ของเราในหลายคนที่สามารถที่จะเดินไปได้และมองเห็นอนาคตที่ตรงนั้นเราจะสามารถเดินตามไปได้ในขณะที่อายุ 18-19 เพราะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอายุ 23 24 25 26 เท่านั้นที่คุณถึงจะไปได้หรือคุณอายุมากๆแล้วคุณถึงจะไปเจลีกได้มันหมายความว่าคุณสามารถไปตั้งแต่ 18-19 เพื่อที่เปิดประสบการณ์ตัวเองและเปิดเวทีให้ทุกๆคนเด็กเยาวชนไทยหลายๆคนได้สามารถตามไปได้
โอเคครับ